ฝากกดติดตามแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พวกเรามาอยู่ในอะไรครับแม่
Bed War ซีซั่น8 ธีมฮาโลวีนอัปเดตล่าสุด ห่างหายกันไปนาน วันนี้เราจะมาสอนทุกคนสร้างห้อง เพื่อเอาไว้ลองฝึกซ้อมกัน กดปุ่ม Play ไปที่ Custom Match อันนี้ แล้วก็ Create Game อันนี้ก็จะมีให้เลือกว่าจะเป็นห้องส่วนตัวหรือห้อง Public เราเลือกเป็นห้องส่วนตัวแล้วเราก็ตั้งชื่อ เสร็จแล้วเราก็มาเลือก Game Mode
เลือก game mode อะไรก็ได้ เช่น Kill Block Hunt Gun Game Score Drop แล้วก็มี Bed War 5v5 Bed War แล้วก็ Block Hunt Capture the Flag
เยอะมากเลย
ใช่มีเยอะมาก
ตอนนี้เราจะเล่นแบบ Lucky Block เราเล่นแบบ
ใช่
Lucky Block เป็นแค่2คนใช่ไหม
ใช่
เราก็เลยเลือกอันนี้ ปุ๊บ
เดี๋ยวมา
แล้วเราก็เลือกด่าน ด่านก็มีให้เลือกเยอะแยะ แต่เราจะเลือกแบบ Random จริงๆสร้างแมปเองได้ด้วย แต่เราไม่ได้สร้างไว้ เราเลือกอันนี้ไปก่อน แล้วก็กด Create Match ไป เราก็มาเซตว่าเราจะอยู่สีไหน เราอยู่สีแดง บ้านเรนโบว์อยู่สีฟ้า
นะเคมอะไรไปเลย
อุ้ย ตัวนี้มันเป็นตัวหัวกะโหลกด้วยอะ คิดที่เลือกมา มีสคริปต์ด้วย มี API อะไรด้วย แต่เราไม่ทำ เพราะเราทำไม่เป็น <laughs>
จะบอกทำไมอ้าวแม่จะบอกทำไม
โอเค พอเราเลือกสีได้แล้ว เราก็มากด Start Match ทีนี้เราจะตั้งให้วาเรนโบว์เป็น Co-host ก่อน ก็กดมาที่ Host Panel แล้วก็ไปเลือกที่
เลือกที่ Player ก็จะมีให้เลือกเขาเรียกอะไร เลือกทีมแล้วก็ Actor
Action
Action
เลือก Action แล้วก็เลือก Give Co-host เขาก็จะเป็น Co-host Co-host ก็จะสามารถทำให้สั่ง Command ได้
แพ้แต่ไป General มันจะมีให้เลือก Invisibility Mode Lock Mode Player Max แล้วก็ Deathmatch Time เอาไปเลือกเป็น INF เลยได้ป่ะคือเรื่องเตียงพังอะ
Deathmatch Time คือเตียงพัง INF หลังจากเป็น Co-host แล้ว Item เราก็ on หมดทุกอัน มาเริ่ม Start Match ปึ้ม อุ้ยเดี๋ยวนี้พิมพ์ปุ๊บมีคำสั่งมาให้ด้วยนะ ดีแฮะ
กดยังไงอะไหนอะ
นี่ไง หมายถึงว่ามันพิมพ์แบบมีไกด์มาให้ แต่ก่อนมันไม่มีไกด์
แต่ของผมไม่มีอะ
ในแท็บเล็ตไม่มีเหรอ
มี
เราจะวาร์ปไปเตียงของสีฟ้าแล้วก็กด TP base ย่อมาจาก teleport แล้วเราก็ไปพิมพ์สีฟ้า blue กด enter แล้วก็จะวาร์ปมาเตียงสีฟ้า แล้วเราก็จะเจอวัดเรนโบว์ยืนกำลังไล่คำสั่งอยู่ แต่ว่าวัดเรนโบว์ก็ไม่ทันตั้งตัวแล้วเข้าไปแทงข้างหลัง เอือกหนึ่งที โอเค
ดีดี
ไดมอนด์
เฮ้ยอันนี้ดีอยู่ keep กด on keep inventory ดิ มันตายแล้ว สมมติว่าแพรมี iron อยู่27อัน เมื่อแพรตายแล้วตกจากวอยใช่ปะ
อ๋อมันก็จะยังอยู่ใช่ไหม
แพรก็ยังมีอยู่ไงใช่ PP off ก่อนเลย
อ้าว
เถอะ
ตีไม่ได้แล้วครับ PVP off
on ดู on off ก่อนอะไร block breaking
เมื่อกี้วัดปรับตรงไหนบ้างนะ
เนี้ย
อยู่ใน General แล้วก็จะมีให้เลือกเมื่อกี้มีบล็อกอะไรนะ
มี
Base Break เราปรับเป็น off
PVP ถ้า off คือขุดไม่ได้ ถ้า block break ถ้า block break หมายความว่าคือขุดบล็อกอะทุกบล็อกอะ
แล้วเมื่อกี้มีนะ keep inventory on dead ก็คือตายแล้วก็ยังจะมีของอยู่ในกระเป๋า
ถ้าให้อาแพ spawn ตรงนี้ได้ปะ
สปอนอะไร นี่ไง เพชรเอาไปสิ โอ้ยโอ้ยมันรอบกัดเรา มันฆ่าเราตาย
อยาก
โค
ให้มัน spawn ตรงนี้อ่ะอาแพ spawn
ให้เกิดที่เนี่ยนะ
เออมันทำไม่ได้หรอ
ปึ๊บ สปอน เอ็ม เมโร INF มีมาแล้วเห็นไหม นี่ทุกคนเพชรเขียวๆ ถือสิ ถือไม่ได้ นี่ drop เลย เก็บ เมื่อกี้มีคนแย่งเพชรเราไปแล้ว เดี๋ยวเราเอาเพชรใหม่ก่อน
ไม่เอามาคืน ไม่เอาคืน
ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวมันฆ่าเรา มันไว้ใจไม่ได้
เอ้า
อยู่ๆอยากฆ่าเราก็ฆ่า
ก็จะโชว์ว่าคิดผมมี
ต่อมาจะมาสอนคำสั่งการเสก point คือตอนนี้ Bed Wars มันมี ฟีเจอร์ใหม่ก็คือการอัปเกรดพวกอาวุธอย่างนี้ใช่ไหม
ผมตีเตียงอยู่
แล้วมันก็ต้องมี point มาในการอัปเกรด ทีนี้เราจะมาเสก point ตอนนี้เรามีอยู่53ใช่ปะ ต้องพิมพ์ give mastery แล้วก็เลือกว่าจะให้ใครบ้าง ถ้าเกิด assign A ก็จะเป็นทุกๆคนในเกม assign T ก็จะเฉพาะทีม แล้วก็ถ้าเป็น assign A ก็เฉพาะตัวเอง ทีนี้เราก็จะต้องพิมพ์จำนวนไปด้วยกดเว้นวรรคก่อนว่าเราจะให้เท่าไหร่ ตอนนี้เรามี59ใช่ไหม ถ้าเราอยากจะลองบวกเพิ่มอีกสัก10เราก็พิมพ์ไป10 point ปึ๊บ มันก็จะเป็น69โอเคปะ ถ้าเป็น INS ได้ไหมลองสิ INS ก็ได้เนี่ย ตอนนี้เราก็มี point infinity แล้วเราก็อัปเกรดแล้วเราก็จะ ไปสู้กับวาดเรนโบว์
มันได้ทุกคนอ่ะ
ใช่ เพราะแพรกด assign A ไง ไม่ฟังเลยเมื่อกี้ที่สอนน่ะ ก็บอกแล้วมันมีให้เลือก assign A กับ assign S ถ้า S ก็จะเป็นเฉพาะตัวเอง นี่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะเด็กๆ ไม่ฟังเวลาสอน
เอ้าก็ฟังอยู่อ่ะเมอเมออยู่
ต่อมาเราอยากจะได้พลุใช่ไหม
ใช่อยากได้ฮุ
Sticky Firework
ใช่อันนี้แหละ เอาไป
อ๋อมันมีธนู มันมีลูกศรที่เป็นพลุด้วยเหรอไหนลองซื้อดิ ไหนลองยิงดิ
พาผมไปดวงจันทร์ พาผม
เฮ้ย
อ๋ออันนี้มันเป็นตอนที่มันเป็นจีนนะแพ้
โอเค ทบทวนนะ ทบทวน ทบทวน เมื่อกี้เราเสกแล้วมั่ง
อาแพ ดวงจันทร์อยู่บนนู่นน่ะอยากเป็นดวงจันทร์น่ะ นั่นไหนเห็นก้อนนั่นน่ะ
อ๋อ เสกกระเป๋าบินดิ ทบทวน ทบทวน
อุ้ย บินแล้ว
ชื่ออะไร เมื่อกี้เรา spawn อะไรไปมั่ง
กี้ firework ป่ะ
ใช่ Sticky Firework เราจะได้อันนี้มา
แล้วก็ firework arrow ป่ะ
ใช่ อันนี้ปึ๊บ ไหนลองเสกเองสิ ได้หรือเปล่า
Sticky เขียน
Sticky เขียนยังไง อย่างนี้ sticky sticky underscore firework จำนวน infinity ork อันนี้ infinity มันจะได้อันนี้สีฟ้ามา ส่วนลูกธนูที่เป็นพลุ ก็จะคือ spawn
ก็
firework arrow ธนู inf เป็นลูกธนู พิมพ์ผิดเหรอ ทำไมไม่ติดอ่ะ spawn fire แล้วทีนี้ถ้าเราอยากได้กระเป๋าบินบินเราต้อง spawn อะไร กระเป๋าชื่ออะไร
Backpack
Flying Backpack ลองดู
อาแป ดวงจันทร์ถูกทำลายไปแล้วอ่ะแปผมใช้หมัดทีเดียวต่อยลงไปบนพื้นดวงจันทร์ทำลายไปหมดเลย
ได้ไหม ได้กระเป๋า
ได้
ได้กระเป๋ามาแล้วทุกคน ทีนี้เราก็จะ สู้กับตัวนี้ เนื่องจากมันป่วนเรามากเลย
เฮลิคอปเตอร์วิ่ง
ต่อไปนี้จะเป็นการต่อสู้กันระหว่างสายเลือด ต่อไปนี้เราจะไปตามล่าหาหลานเรา หลานเราอยู่ไหน
ที่บ้านกับใครก็ไม่รู้
อยู่นั่น นี่ ปิ้งปอง
ตุ๊ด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 
ถ้าแพปลานี้โดนวัดตอนวัดลอยขึ้นมามันจะพุ่งขึ้นมาไหม
มันจะพุ่งลงไป
<laughs> ถึงดวงจันทร์ยัง
อย่างดวงจันทร์ผมตอนทำลายไปแล้วไง
เพราะวันนี้มันยิงแล้วมันไม่จุดลอยเนาะ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยลอยสูงมากเลยอ่ะ อันนี้สูงกว่าเดิมอีก
แพร ขอแป๊บเดียว
Lucky Block ติดปีก พิมพ์ไงอะ
ไม่รู้อะไฟคีย์บ็อก
ว่าอย่าเพิ่งค่ายแป๊บนึง อย่าเพิ่ง จะตายแล้ว
แมงมุมบินได้จ้า ได้ลองงานยังสิ แมงมุมบินได้
ตามมาเหรอ
ถ้าว่าดีเนี่ย
เฮ้ย แมงมุมบินได้ด้วย
แมงมุมบินได้
สไปเดอร์แมน โอเค เราจะมาสอนการเสกกล่องนะ ก็คือกล่อง Lucky Block SAP เอ้ยไม่ใช่ SPAWN spawn ก่อน แล้วก็ Lucky แล้วก็ Block BLOCK แล้วก็พิมพ์ INF ลงไป นี่ก็จะได้ Lucky Block Infinity มา แล้วถ้าเกิดเราอยากได้ Flying Lucky Block แล้วก็พิมพ์ Flying ไป FLYING แล้วก็ underscore Lucky Block อย่างนี้ แล้วก็ INF
อะไรไฟ
แล้วเราก็จะได้ Flying Lucky Block มา
ถามหน่อยมันต้องเป็นบล็อกปะ
underscore
โอ้โห
นี่ แล้วเราก็จะได้ Flying Lucky Block มา ติดปีก ติดปีก ติดปีก
มันยากเหลือเกินนะแม่
ได้อะไรมาเนี่ย ได้กระเป๋าบิน ได้กระเป๋าบิน เขาได้อะไรมั่ง ได้แต่กระเป๋าบินไหม ได้ปืนมาแล้ว อ๋อ นี่คือ Impulse Gun ถ้าเราจะ spawn เราก็พิมพ์ Impulse Gun แล้วเราก็ใช้ combo มันได้ เดี๋ยวนี้ Bed Wars เขาแบบพัฒนาแล้วสามารถแบบ drop ของให้กันได้ จำนวนไม่หายหมด น่าจะทำมาตั้งนานแล้ว
เฮ้ยมันดับลูกโป่งด้วย
นั่นน่ะดิงง ทำไมอะ
แล้วก็มันเป็น lucky block บินไงมันบินไง มันก็ควร drop ลูกโป่งอะ
<laughs> ไปไหนแล้ว
โอ้ไม่
<laughs> นี่เขาบินได้
ฮ่า เฮ้ย
ไปไหนแล้วอะ อยู่ไหนอะ อยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่เหนือก้อนเมฆ
อยู่ไหนก้อนเมฆเลยเหรอ
นี่
ไหนอะ นี่คือออกนอกอวกาศแล้วเหรอ
ผมไม่รู้อ่ะ มีของฉันลอยอยู่ในอวกาศในอวกาศเดินยาก เฮ้ยของหลุดแล้ว หมวกอยู่ไหนเนี่ยอ๋อหมวกอยู่ข้างล่างทำไมถึงอวกาศต้องเดินยากขนาดนี้คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมขอไปสร้างดวงจันทร์หน่อยนะครับถ้าอยากช่วยสร้างฝาก Subscribe ด้วยนะครับบ๊ายบาย